ฮัลโหล จากโรงแรมไปกาดสวนแก้วประมาณ หกร้อย เมตรนะคะ ก็
เออ
ทำไมต้องเดินด้วยคะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเดินมาห้าร้อยเมตร ชีวิตโคตรรันทดมาก เอารถมาแต่เอารถไปใช้ไม่ได้
<laughs> เนื่องจากพ่อไม่อนุญาต <laughs>
พ่อไม่ให้เอาไป พ่อบอกว่ากลัวไม่มีรถกลับบ้าน
เออ มันดี ตอนแรกว่าจะไม่เอารถมา สุดท้ายก็กลับไปเอามาจนได้นะคะ โอ้ ตื่นเต้นมากเลย ในที่สุดก็รอดตายแล้ว เข้าห้างด้วยความยากลำบาก
สงสารตัวเองมากเลยนี่คนขับรถแต่ทุกสิ่งทุกอย่างคือ
อะไร เองก็ต้องบอกทางไง จุดแข็งขับรถได้ จุดอ่อนจอดรถ <laughs> ยากมาก
จุดแข็งขับรถเป็นจุดอ่อนจอดรถบ่ได้
เออค่ะ ก็ได้อยู่เด้อ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะ
เซ็นทรัลแอร์พอร์ต
เซ็นทรัลแอร์พอร์ต แล้วอีคาเฟ่ของเองอะ
นี่นะคะ อ๋อไอ้เหี้ยต้องบอกว่า ไอ้วรนุช
<laughs> นางเปล่า
ไม่ก็คือแบบด้วยความแบบไม่ใช่เจ้าถิ่นไง เปิด จี พี เอส ไปใช่ปะมันบอกว่าถึงแล้ว ก็ตบไฟเลี้ยวซ้ายไปเลยค่ะ แล้วก็แบบมอง
ไม่เจอ
ไม่เจอ พอพอตบไฟเลี้ยวขวาออกถนนใหญ่ตึ๊ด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 อ๋อเจอร้านสรุปร้านปิด
ก็เจอร้านอ๋อเลยแล้วโอเค
ขอบคุณนะ
ก็มาเซ็นทรัลแอร์พอร์ตแทนนะคะ ไป เย่ ในที่สุดเราก็มาเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเพราะได้แค่ซิตี้บุฟเฟ่ แต่เห็นแค่นี้ก็หมดไปพันกว่าบาทนะคะ ตอนนี้เราอยู่กาดหน้ามอนะคะ คิดถึงมากเลยมาเดินเล่นอ่างแก้ว มช.รำลึกความหลัง